เอาเดี๋ยวบอทเหรอ เอาบอทเหรอ เอาออกเหรอนี่ ออกหรือเปล่าหรือว่าแกล้งยังไง เอายังไงเนี่ย เอา ตานี้ใครเป็นเจ้าภาพนะครับบอกเลยนะครับเขาครับเป็นเจ้าภาพนะครับจังหวะนี้ เอ้ย อ้าว สงสัยเขาเอาจริงแล้วครับคุณผู้ชม ฮันนะว่าไงครับจังหวะนี้ปิ้งไม่โดน อุ๊ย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 แปลงร่างก่อนจังหวะนี้โอ้ พันยาไปเลยอ่ะ โอ้โห เดี๋ยว ไปเล็งอยู่อะโพ เป้งเฮ้ย อู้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 ตั้งไม่มิดตั้งไม่มิดตาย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 พันยาพันยาพันยารอบสอง <laughs> เดี๋ยว อยู่ไหนฮะ อยู่ตรงไหนวะ เปิดออกไปโดนเปิดก่อนไหม เอาตรงนี้ก็แล้วกัน อยู่นั่นอยู่นั่นโอเคโอเคโอเคครับ ปืด โอ้โหอ้อมไปไกลจังปิ้งโดน ฮึ ปิ้งเรียบร้อย นำไปแล้วครับ1คะแนน ตั้งไว้ก่อนละเพียมันดักยิง <laughs> เดี๋ยว อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้ว เอาเดี๋ยวบอทเหรอ เอาบอทเหรอ เอาออกเหรอนี่ ออกหรือเปล่าหรือว่าแกล้งยังไง เอายังไงเนี่ย เอา แล้วจะอยาก1-1กับผมไปเพื่ออะไรครับเนี่ยครับคุณจะกดออกนะครับ โอ้ อะไรวะเนี่ย เอาเสียชีวิต ย่อไม่แอคไม่แอคย่อครับย่อ น่าจะเน็ตปิงนะครับตาที่แล้วเน็ตไม่ดีนะครับผมมา ก็ไม่เป็นไรครับนะ ตานี้ใครเป็นเจ้าภาพนะครับบอกเลยครับเขาครับเป็นเจ้าภาพนะครับจังหวะนี้ เอ้ย อ้าว สงสัยเขาเอาจริงแล้วครับคุณผู้ชม มาครับจังหวะนี้ ไม่โดน ยิงสุ่มๆไปก่อนละจังหวะนี้เป้งยิงสุ่มๆไปก่อนเหมือนต่างชาติไงอ่ะ เฮ้ยเป้งเรียบร้อย ปาดซ้าย ย่อไว้ย่อไว้ไม่แอคก็ไม่แอคย่อดีกว่า อี ปัว โดน ปัวอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเก็บหนัก เย็บอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ตะกี้นี้ ผมว่าจะกดวางไอ้วอลครับตะกี้นี้ แต่มันกดไม่ติดไงมันเลยเป็นเหมือนกับยิงกดค้างน่ะ เอาเน็ตไม่ดีหรือเปล่าทำไมไปไกลจัง เว้ย ครับจังหวะนี้โป้งโอ้ยิงนก <laughs> จิ๋ว โป้งอุ้ยอุ้ยอุ้ย พันยาก่อนโอ้โหวิ่งมาละ เดี๋ยว เฮ้ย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 โอ้โหถ้างั้นไม่ต้องพันแล้วครับว่างั้นวัดกันเลยมา วัดกันเลยมาวัดกันเลย เฮ้ยเรียบร้อย รอไว้ก่อน วันนี้อะไรไงครับ เฮ้ยโอ้โห โอ้หมวกหายเลยครับตะกี้นี้เก็บหนักครับยังไม่ตายนะ โอ้โหมาดักเลยตะกี้นี้โอ้เขาเอายาให้ โอ้ยไม่เป็นไรครับ ไม่ต้องเอายาให้ก็ได้ครับยาหมดก็คือหมดครับ เฮ้ย เฮ้ย ครับ เฮ้ย เรียบร้อย ยิงสุ่มเหมือนต่างชาติหลายเป็นยังไง รอบที่แล้วนี่ยิงสุ่มเหมือนแบบต่างชาติเกินไปนะ ต่างชาติเขาแบบยิงสุ่มเอาไงเพียโดนนะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โป้งยิงสุ่มเหมือนต่างชาติ <laughs> เฮ้ย ไอ้บอขาวหลัง ทางนู้นทางนู้นทักหลักทักหลักโอ้โหโอ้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 เดี๋ยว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 โป้งโอ้โหเอาตัว พันยาก่อน อึบ นี่มานะ เล่นหมด2กล่องเลยยังไม่ต้องพันอีก เอาละ เปิดออกมาจังหวะนี้ อ๋อเขาพันยาเหมือนกัน <laughs> อัดตัวเข้าไปเยอะไง ตะกี้นี้ แบนสายคิวอะไรเนี่ยไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อย ได้อยู่ได้อยู่ ย่อไว้ย่อไว้ นะ โอ้โหวิ่งมาจริงด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเสียวเสียว เป้ง มานี่ครับมาดวลกันตรงกว้างๆครับผมเป้ง เป้งอู้จะตายจะตายจะตายกดพันมาเป้ง เก็บเก็บเก็บ พันยาก่อนแล้วครับจังหวะนี้ แบนสายคิวจริงเหรอเนี่ยไม่เห็นเหมือนในคลิปเลย ตัวจริงก็แบบนี้แหละครับตัวจริงจะกากกว่าอยู่ในคลิปนะครับเพราะว่าในคลิปมันต้องเล่นให้โหดๆนะครับ ไม่โดนครับจังหวะนี้เป้ง เอา ฟึบฟึบฟึบ ปิ้วโอ้โอ้ตายตาย เป้งจังหวะนี้พันยาให้มิดไว้ก่อน เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเข้าได้จากไหนมาจากไหนทางไหนอะไรยังไง ว่ายังไงครับตอนนี้เดี๋ยว ปุ๊บ เอาวิเอาวิกดได้ว่าไม่โดน ปุ๊บ พันยาอีกสลับแป๊บแป๊บหนึ่งนะ ทางไหนทางนู้นเนาะน่าจะทางนู้นแหละ ตีเรียบร้อย ระยะจูบไป ย่อย่อย่อไม่แอคครับผม มาเกมสุดท้ายของผมหรือเปล่านะครับนะ หรือว่าเขาจะนำผมมาขึ้นตีมาเสมอได้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะ พันยาหรือโอเคงั้นเราชักกระสุนคอย ให้หมด ปึ๊บเรียบร้อยเต็ม ทำอะไรครับเป้ โดนครับโดนครับเอาเฮ้ยข้อความอะไรข้อความ Facebook ใคร เป้ง เฮ้บ เอาเฮ้ยเป็นไรวะเฮ้ย เอา เกิดอะไรขึ้น เขาเป็นไรอ่ะ เฮ้ยผมงงนะครับเนี่ย หรือว่าเน็ตเขาปิง ใช่ไหม ใช่หรือเปล่าวะ เดี๋ยวผมว่าจะลองไปถามเขาดูก่อนนะครับว่าใช่หรือเปล่านะ นี่นะครับสาเหตุอ่านดูเอานะครับผมนะ เน็ตน้องเขาไม่ดีนะครับผม ซึ่ง แบบเขาสร้างห้องมา1-1กับผมนะครับเขาอยาก1-1กับผมนะผมก็ ต้องมานะครับผม แต่ว่าเน็ตเขาปิงอะ